ตำรวจยอมรับกังวลการประสานกับต่างประเทศ กรณีออกหมายแดงของนายวรยุทธ์อยู่วิทยา พร้อมอธิบายว่าหมายแดงที่ออกมานั้นไม่ใช่หมายจับ แต่เป็นการแจ้งเตือนเท่านั้นค่ะ พลตำรวจตรีจารุวัฒน์ ไวยสยะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า หลังจากที่องค์การตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลออกหมายแดงนายวรยุทธ์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการสืบหาถิ่นที่อยู่ของผู้ต้องหาโดยตำรวจไทยจะต้องทำการประสานขอความร่วมมือจากกระทรวงการต่างประเทศ ทูต ตำรวจที่ประจำต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งหากทราบถิ่นที่อยู่จึงจะสามารถเข้าสู่ขั้นตอนการขอส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนได้ แต่ยอมรับว่ามีความกังวลเกี่ยวกับการติดตาม เนื่องจากต้องอาศัยความร่วมมือจากต่างประเทศ อีกทั้งหมายแดงที่ออกไปนั้นไม่ใช่หมายจับ แต่เป็นหมายแจ้งเตือนเท่านั้น
วันที่ 25 เราได้ขอออกหมายแดงนะครับ จะเรียกว่าหมายแดงนะครับ ไม่ใช่หมายจับหมายแดงนะครับ หมายแดงไปที่ตำรวจสากลที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับได้เพื่อขอให้ออกหมายแดงนะครับ ระบบ เราได้ขอออกวันที่ 25 กันยานะครับ ทาง อินเตอร์โพลได้ตอบกลับมาว่าอนุญาตให้ออกหมายแดงนะฮะแล้วก็ประกาศหาถิ่นที่อยู่นะฮะหรือประเทศใดต้องการ สามารถที่จะจับกลุ่มตัวหรือ ส่งมาแจ้งมาทางเราได้นะครับ ประเทศฝรั่งเศสได้แจ้งมาวันที่ 1 ตุลา นะครับ วันที่ 1 ตุลาก็หมายแดงออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อไปของเราก็คือเราต้องประกาศหาถิ่นที่อยู่ นะครับ การประกาศหาถิ่นที่อยู่เนี่ยก็คือ 1 ขอความร่วมมือของกระทรวงการต่างประเทศตามสถานเอกอัครราชทูตต่างๆนะครับ อันที่ 2 คือหน่วยงาน ของตำรวจนะฮะที่ประจำอยู่ในต่างประเทศ คือเรียกง่ายๆก็คือทูตตำรวจที่ประจำอยู่ในต่างประเทศนะครับ อันที่ 3 ก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ เราก็จะทำหนังสือแจ้งไปเพื่อหาถิ่นที่อยู่ นะเมื่อเราทราบถิ่นที่อยู่แล้วเนี่ยเราจึงจะ ขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้นะครับ
นอกจากนี้ ผลรายงานการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้รับมาจากคณะกรรมการชุดที่มีนายวิชามหาคุณเป็นประธาน เบื้องต้นพบว่าข้อมูลส่วนใหญ่ตรงกับชุดของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกว่า80%ส่วนที่เหลือเป็นรายละเอียดเพิ่มเติม เช่น ประเด็นการสอบพลตำรวจเอกและประเด็นการปรับสูตรความเร็วรถส่วนกรณีที่มีตำรวจบางนายบกพร่องในหน้าที่นั้น ได้ส่งเรื่องให้กับกองวินัยพิจารณา พร้อมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ได้เสนอรายชื่อตำรวจไปทั้ง 20 รายชื่อ ในประชุมเมื่อวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งขณะนี้มีตำรวจบางนายที่ยังชี้แจงกลับมาไม่ครบ และตามกรอบเวลากำหนดให้สามารถชี้แจงได้ไม่เกิน 15 วัน ส่วนผลการสอบวินัยตามกำหนดการจะมีเวลาไม่เกิน 30 วัน